สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Flash Sharing Podcast นะครับมีหลาย ๆ สถานการณ์ที่จะทำให้คนเราเนี่ยเกิดความเครียดนะครับความตึงเครียด เราก็จะมาพูดกันในหัวข้อเข้าใจจิตคนเป็นสุขงานสำเร็จนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยจิตในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงจิตทั่ว ๆ ไปนะฮะจิตทางศาสนา มันย่อมาจากจิตวิทยานะฮะแล้วก็วันนี้แขกรับเชิญนะครับทำงานเกี่ยวกับความผูกพันองค์กรนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกิตซ่อนกลิ่นครับ เป็น Engagement Officer ดูแลเกี่ยวกับการสร้างความผูกพันองค์กร ผมจบจิตวิทยาองค์กรครับ
วันนี้เรื่องที่เราจะยกมาพูดคุยทำไมเราทำงานแล้วมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตวิทยาด้วยครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องจิตวิทยาเป็นชีวิตประจำวันของตัวเราที่เราอาจจะใช้กันโดยไม่ได้รู้ตัวครับ
อืม
เอางี้ละกันซื้อหมูปิ้งเอาสามไม้แม่ค้าครับ ขายคุณมาแล้วบอกว่าเดี๋ยววันนี้ลดให้2บาท
อืม
2บาทถือว่าเป็นเงินไม่เยอะนะครับ
ครับ
แต่ตรงนี้ทำให้คุณวนกลับไปซื้อหมูปิ้งร้านเดิม เพราะมีความผูกพันบางอย่าง
7ไม้20
ถูกต้องครับ
2 ไม้เพิ่มอีกลดอีกหน่อยนึงทำให้เราอยากจะซื้อหรือว่าบอกว่า1ไม้10บาท
อ่า ครับ
ถ้า3ไม้25บาท
อ่า
นี่ก็เป็นจิตวิทยาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับอันนึงที่ผมสนใจครับคุณกิต
ชีวิตประจำวันเลย ครับผม
ซิกมันฟรอยด์นะฮะ
โอ้โหได้ชื่อว่าเป็นคุณพ่อซิกมันฟรอยด์เนี่ยนะครับเขาเป็นนักจิตวิทยาเป็นเชิงจิตวิเคราะห์นะครับเผื่อใครไปค้นหาเพิ่มเนาะเขาแบ่งจิตออกเป็น3ส่วน
อืม อืม ครับ อืม
นะเป็นส่วนของอิฐก็คืออิฐไม่ใช่อิฐปูนนะฮะอิฐก็คือผมขอพูดภาษาไทยทั้งหมดเลยแล้วกันก็คือเป็นสัญชาตญาณ
ฮะ อืม
อีโก้คือตัวเราครับตัวเราในที่นี้คือบุคลิกภาพของเราก็รวมถึงเป็นอีโก้เหมือนกันนะแล้วก็
อ๋อ อืม
super ego ซึ่งถ้าแปลง่ายๆมันคือขนบธรรมเนียมประเพณีหรือพูดง่ายๆกฎที่เราโดนครอบไว้อะ
อืม ครับอันนี้เดี๋ยวพูดให้ทุกคนอาจจะงงนะฮะว่าอีโก้คนบอกว่าอีโก้คืออัตตาตัวตนของเราแต่ในเชิงจิตวิทยาหมายถึงบุคลิกภาพเพราะฉะนั้น
อ่ะ ครับ
super ego บางคนบอกโอ้ยคนนี้โคตร super ego เลยในหลักของการที่คนทั่วๆไปพูดกันเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่า super ego หมายถึงว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยครับผมนะซูเปอร์มันไม่ได้หมายความว่าซูเปอร์แมนอะไรที่สุดยอดเหนือมนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้นฮะตัวอีโก้
อ๋อ อืม อืม
super ego ที่ผมบอกไปนะครับให้ทุกคนคิดถึงมะม่วงมะม่วงมี3ส่วนครับเม็ดมันเนื้อมันและส่วนของเปลือกของมัน
อืม
อิฐเนี่ยคือเม็ดอีโก้เนี่ยคือไอตัวเนื้อมัน
ที่กินได้
ใช่ครับแล้วก็ข้างนอกคือเปลือกถ้าดูตามในตลาดมันก็เขียวเหมือนกันหมดฮะ
อืม อืม
แต่ประเด็นคือเราจะแยกได้ยังไง ก็คือผ่าเนื้อดูครับอีโก้จะสะท้อนความเป็นตัวของเรา สะท้อนออกมาได้ว่าเป็นพันธุ์อะไร หรือเป็นตัวของเราเป็นยังไง ก็ต้องมาจากเมล็ดที่ใช้เพาะปลูกมะม่วงลูกนั้นฮะเช่นเมล็ดของคุณเป็นเขียวเสวย
อืม
คุณออกลูกมาก็ต้องเป็นเขียวเสวยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับอิดครับเป็นสัญชาตญาณมันส่งผลกับตัวคุณอยู่แล้วใช่ใช่
มันอยู่ภายใน ไม่ว่าคุณได้เม็ดอะไรคุณจะปลูกมะม่วงจะเป็นแอปเปิลไปไม่ได้
<laughs> เป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
นะตัวผลมันออกมาอย่างนั้นอยู่แล้ว ซึ่งอิดเนี่ยผมใช้คำว่าสัญชาตญาณเพราะมันเป็นสิ่งที่ไร้ซึ่งเหตุผลเลยครับ เช่นแบบหิวก็กินง่วงก็นอนไม่ต้องมีเหตุผลรองรับครับ คือมันอาจจะแบบใช้คำว่าเป็นเหตุผล step เดียว เห็นผู้อื่นต่ำต้อยกว่าอยากรังแก เห็นผู้อื่นสูงกว่าอิจฉาครับ นี่แหละครับ คือสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณดิบของเราแหละว่าเราอยากทำอะไรตั้งแต่เด็กเราเป็นยังไงเราหิวเราก็กินเราไม่หิวเราก็ไม่กินเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่ามันต้องตรงข้ามกับ
ครับผม ใช่
super ego ถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ ตัวของ super ego ผมใช้คำว่าเปลือกนอกของมะม่วงเนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่คอยคุมเราอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม อืม
อย่างเช่นกฎหมาย คุณไม่ชอบหน้าใคร ถ้าเป็นอิดเนี่ยบอกให้จินตนาการแขนซ้ายนะ มารบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบหน้ามันเว้ยแต่ super ego ครับจะบอกว่าอย่านะกฎหมายต่อยคนคือผิดนะ
อืม
id กับ super ego จะต่อสู้กันเสมอครับ เปรียบเสมือนเทวดาหรือซาตาน
คนเราส่วนใหญ่ก็จะตัดสินจากเปลือกก่อนถูกไหมครับขนบธรรมเนียมประเพณีก็เหมือนเปลือกที่ห่อหุ้ม
ถูกต้อง
เนื้อ ในของเราเราอาจจะเนื้ออร่อยไม่อร่อยเราไม่รู้แหละถ้าเปลือกเขียวสวยไม่มีรอยด่างดำเป็นผลไม้ที่ดี
ใครๆก็ชอบครับมะม่วงที่แบบผิวเนียน
ผิวดีและอีโก้ล่ะครับตัวเชื่อมระหว่างเมล็ดกับเปลือก
เมล็ดและเปลือกตัวเชื่อมในที่นี้นะครับ คือตัวที่คอยสมานฉันท์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยควรจะอิงไปฝั่งไหนมากกว่าซ้ายหรือขวา เช่นผิวน้ำเราเห็นน้ำที่ไหน ถ้าเราเป็นอิฐนะ ถ้าเรามีแต่ฝั่งอิฐอะ
สัญชาตญาณดิบหิวปุ๊บ
สัญชาตญาณดิบปุ๊บเห็นน้ำอยู่ตามแอ่งน้ำไม่สะอาดก็กินฮะ
หิวน้ำ ก็ นั่นคือสัญชาตญาณดิบว่าเราหิวน้ำ
สัญชาตญาณดิบแต่ถ้าเป็น super ego เขาจะบอกว่าเฮ้ยน้ำขังอย่างนั้นน่ะมันอาจจะสกปรกเราต้องเอาไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ก่อนถึงจะกินได้
เพราะฉะนั้นเราก็จะยับยั้งชั่งใจนิดนึงก่อนที่เราจะทำอะไรไปว่าอาจจะเลือกที่ไม่กิน
ถูกต้อง
สำหรับบางคนแต่บางคนอาจจะบอกว่าฉันจะกินแหละ
ครับผม
นะครับฟรอยด์เขาก็บอกไว้ครับว่าหนึ่งสิ่งที่ใช้การแก้ปัญหาเนี่ยที่คนมักจะเลือกใช้โดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
defense mechanism
ซึ่งมันเหมือนเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่ใช้เพื่อลดความคับข้องใจที่คุณบิ๊กบอกไป
เหมือนเป็นข้ออ้าง
แนวนั้นฮะแต่ถามว่า
ให้ใช้คำว่าข้ออ้างดีกว่าเนาะ
บางอย่างใช้คำว่าเป็นตัวทำให้ใจเราชื้นขึ้นละกัน
สบายใจขึ้นแล้วกัน
สบายใจขึ้นแต่ถามว่าปัญหายังอยู่ไหมมันก็ยังอยู่แหละแต่แค่เราสบายใจขึ้นนะครับเราไม่ได้ต้องเผชิญกับสภาวะจิตตกต่ำรุนแรงนะฮะ
เพราะฉะนั้น defense mechanism เนี่ยความหมายทางเชิงจิตวิทยาคือ
เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำให้ใจชื้นขึ้นจากสถานการณ์ที่มันแย่มากนะฮะ
ใจชื้น นะฮะเป็นวิธีการป้องกันตัวทางจิตนั่นแหละ
อย่างหนึ่งใช่ครับ
นะฮะที่เราบอกไปว่าเมื่อกี้เราพูดแล้วว่ารู้จักจิตนะฮะแล้วเราจะมีความสุขการทำงานทำไมต้องรู้ตรงนี้ทำไมคนถึงใช้
ครับ
defense mechanism ใช่ไหมครับเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าใช้เพื่อให้ใจชื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนมันต้องมีข้อดี
ครับผม อ่า
แล้วมันต้องมีข้อเสียแล้วมันต้องมีวิธีที่มาทดแทนเรื่องนี้เป็นเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้อง Defense Mechanism เนี่ยต้องขอเกริ่นก่อนมันมีทั้งทางที่ ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ตัวอย่างทางที่ดีเช่นการทดแทนครับ อย่างเช่นการทดแทนครับ ถ้าเป็นนักจิตวิทยาเขาจะบอกทดเทิดนะเนาะไม่เอาศัพท์แปลกๆออกไปให้หมดเลยนะฮะ
อืมทดเทิด
ใช้คำว่าทดแทนแล้วกันนะครับ
ทดแทนตรงนี้นะครับอืม
ทดแทนเนี่ยตอนแรกผมก็มันคืออะไรการทดแทนคือการเปลี่ยนความต้องการครับบางอย่างเปลี่ยนไปเป็นความต้องการชนิดอื่นที่สังคมรับได้
อืม
เช่นนะครับเช่นสมมุติว่าผมเข้าไปในเมืองหนึ่งทุกคนกินเนื้อสุกหมดแต่ผมเนี่ยมาจากที่ที่โอ้
ต้องทานเนื้อดิบ
ต้องทานเนื้อดิบเท่านั้นมันถึงจะอร่อยพอผมเข้าไปปุ๊บในสังคมที่กินแต่เนื้อสุกผมรู้สึกว่าโหฉันอยากกินดิบอะ ฉันอยากกินดิบฉันทำยังไงดี รู้แล้วครับผมเลยเลือกเอาแค่ไฟลนผิวนอกให้ข้างนอก
ให้มันดูสุก
ถูกต้องครับมันคือการเอาความต้องการของเราย้ายไปอยู่ในสิ่งที่สังคมรับได้นะครับ
อืมสังคมมองแล้วว่าเปลือกนอกเนี่ยมันอย่างเงี้ยดีแล้วแต่ข้างในมันอาจจะไม่ใช่แบบที่คิด
อ่า อ่าครับผม
ให้ดูว่าเหมือนเฉยๆ
ใช่
ทดแทนนะฮะ
ครับผม
อีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าเกี่ยวกับการทดแทนก็อาจจะถ้าพูดถึงเรื่องมุมมองการทำงานนะครับคุณกิตถ้าสมมุติเขาบอกว่าห้ามทำงานผิด
ครับผม
SOP
เอาแล้วไง
เพื่อให้เรารู้ว่านี่ไงฉันทำตามกฎระเบียบของสังคมกฎระเบียบของบริษัทละ
นี่คือส่วนหนึ่งของการทดเทิดนะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการการยอมรับนั่นแหละว่าโอเคทดแทนแล้วฉันอันนี้เป็นหนึ่งพฤติกรรมที่เราอาจจะหาข้ออ้างว่าฉันทำตามกฎแล้วนะฉันทำตามที่สังคมยอมรับแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อที่2
ถูกต้อง ครับ การระงับยับยั้งครับตัวนี้ผมใช้คำว่าเป็นการชั่งใจไว้ก่อนรอปัญหาผ่านไปแล้วเราจะเจอทางออก
อืม
ผมพยายามใช้คำง่ายๆนะฮะว่าไอ้ชั่งใจไว้ก่อนรอปัญหาผ่านไปเดี๋ยวก็เจอทางออกครับ
เมื่อเกิดความเครียดแล้วอีโก้บอกว่าเอ้ยฉันเครียดแล้วตอนนี้นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นจะขับรถไปส่งงานฝนตก
อ่า ครับ ฝนตก
ตายแน่ถ้าฉันส่งไม่เสร็จฉันต้องตายแน่
อ่า
บางคนเมื่อกี้เลือกการวิ่งออกไปส่งเลยทดแทนคือ
อ่า
วิ่งออกไปส่งให้เยอะที่สุดผ่าไปเลยหรือบางคนเลือกยับยั้งชั่งใจก็คือ
ฝ่าไปเลย ครับ ไม่ใช่ว่าเรา
ไม่ไปส่ง
แก้ ไม่ใช่ว่าเราไม่ไปส่งฮะแต่เราอาจจะหาที่หลบก่อนเพื่อพัสดุของเราครับแล้วไม่ต้องไปคิดว่าโอ้ฝนตกมันแย่จังไม่ต้องไปคิดว่าโอ้รถติดมันแย่จังเราชั่งใจไว้ก่อนแล้วพอรถมันหายติดหรือฝนมันหายตกเราไปส่งให้ได้
อืม ออกไปอืม
นะครับตามที่เราคาดหวังเอาไว้
อืม
นี่แหละครับคือวิธีการหนึ่งซึ่งผมมองว่าเป็นวิธีการที่สร้างสรรค์วิธีหนึ่งเลยนะครับก็คือชั่งใจไว้ก่อน
อืม อืมนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นว่ามันเป็นวิธีการที่จะทำให้เรารู้สึกไม่เครียดด้วยแหละช่วงเวลาที่มันเจอปัญหาช่วงนี้บางคนอาจจะออกมาบ่นว่าเฮ้ยฝนมันตกแต่บางคนจะยับยั้งใจกับเอ๊ะตกละ
นะครับ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ดูสีฟ้าละอีกนิดนึงน่าจะไม่ตกโอเคละ
อ่า
ชีวิตจิตใจเราก็เรารู้จิตแล้วว่าเราเครียดแต่เราบอกตัวเราเองแล้วว่าโอเครอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกไป
ถูกต้องครับ
นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ดีครับข้อที่3ของกิจคืออะไรครับ
ข้อที่สามคือการคาดการณ์ครับ การคาดการณ์เนี่ยจะมันหมายถึงว่าพอฝนตกปุ๊บเราดูพยากรณ์อากาศเลยฮะเขารายงานว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงฝนหยุด
อืม
เราวางแผนเลยไปบ้านหลังหนึ่งไปบ้านหลังสองไปบ้านหลังสามแล้วต่อมาหลังสี่หลังห้าเขาบอกว่าตอน4
อืม
โมงอาจจะตกอีกรอบหลังห้าเตรียมหยุดไว้ก่อน
หยุดพัก อืม
เห็นไหมครับว่าวิธีนี้ถือเป็นวิธีการที่ดีไปอีกขั้นของการยับยั้งชั่งใจอีก
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่อง advance ขึ้นแหละว่านอกจากที่จะยับยั้งแล้วคุณยังมีการวางแผนด้วยอะไรง่ายๆ
อ่า ถูกต้องครับคือการวางแผน
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนจะต้องใช้แก้ปัญหาในชีวิตตัวเองได้แน่นอนเพราะฉะนั้นปัญหาจะถูกแก้ไปอาจจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นหรืออาจจะไอ้ที่คุณวางแผนไปอาจจะผิดก็ได้อันนี้ผมยังไม่บอกว่ามันผิดหรือถูกนะครับอันสุดท้ายคุณกิตอีกอันหนึ่งที่คุณกิตคิดว่าถ้าเอามาใช้แก้ปัญหาที่รู้สึกว่าคับข้องใจแล้วถ้าอยู่มากๆจะเป็นโรคประสาทกันนะฮะที่เขาบอกว่าประสาทจะกินพนักงานเราชอบบอกว่าประสาทจะกินเจอปัญหาตลอดเลยเจอการเปลี่ยนแปลงตลอดเลยเนี่ยคืออะไรครับ
ใช่ ครับ อ่าอ่า ครับผม ครับ ถ้าใช้มากๆแล้วประสาทจะกินใช่ไหมครับ
เราต้องใช้อะไรเข้าสู้ฮะพนักงานเรา
<laughs> บางครั้งเราก็ใช้อารมณ์ขันเข้าสู้ การแสดงอารมณ์ขันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่
อืม
อาจจะทำให้ใจคุณชื้นขึ้นอย่างที่ผมบอกไปตอนต้น แต่ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขตรงจุด และหากใช้มันผิดสถานการณ์อาจตามมาด้วยปัญหามากมายครับเหมือนกับการหัวเราะกลบเกลื่อนนั่นเอง
อืม อืม การใช้อารมณ์ขันก็อยู่ที่ว่าใช้กับสถานการณ์ไหนเนาะ
ถูกต้องครับ
นะฮะเช่นแบบว่าบางทีรู้สึกเหนื่อยแล้วหัวเราะเป็นอารมณ์ขันช่วยลดความเครียดอย่าง EP 1ที่เราพูดไปเรื่องเกี่ยวกับความเครียดก็คือหาเรื่องอารมณ์ขันให้ตัวเองตัววิธีการป้องกันตัวทางจิตเนี่ยมันคือการที่เราทำโดยที่เราไม่รู้ตัวที่บอกไปเนี่ย4อันเนี้ยให้คุณลองไปสังเกตดูนะครับว่าคุณใช้แบบไหนบ่อยๆเวลาคุณเครียดหรือว่าเวลาคุณแก้ปัญหาแสดงออกไม่ได้
อ่าใช่ อืม ครับ
หรือทำอะไรที่มันผิดขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ
ครับผม
จากการสรุปในด้านดีจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณกิตพูดมาเนี่ยผมเห็นทั้ง มันเป็นด้านเชิงบวกก็จริงแต่บางทีถ้าใช้ไม่ดีมันอาจจะส่งผลเสียกับตัวเอง
ใช่ อ่าใช่
หรือถ้าใช้บ่อยๆก็อาจจะเกิดผลเสียกับตัวเองเช่นเรื่องการยับยั้งชั่งใจที่ถ้าบางเรื่องยับยั้งชั่งใจมากเกินไปชะล่าใจมากเกินไปอาจจะทำให้คุณเกิดปัญหาในการทำงานได้เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าด้านบวกทำแล้วจะดีเสมอไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปเลือกใช้ดูถึงด้านลบกันบ้างครับคุณกิตอยากให้ยกอันยอดฮิตที่คนชอบทำแล้วเกิดปัญหาเยอะๆกับตัวเองกับการทำงานแน่นอนที่คุณกิตเห็นว่าชัวร์ๆเลยคุณบิ๊กใช้อันนี้ยังไงก็มีแต่เรื่องแย่
อ่า เกิดปัญหาใช่ครับ อืม อันนี้เลยใช่ผมใช้คำว่ายอดฮิตยอดฮิตคือการเก็บกด
ครับ
แต่ว่าการเก็บกดในที่นี้มีเก็บกดจริงแล้วก็เก็บกดเล่นๆบ้างนะฮะจะบอกว่าการเก็บกดจริงๆแล้วคนเก็บกดไม่รู้ตัวครับ
อืม
พอยของการเก็บกดของจิตวิทยาคือคนเก็บกดไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวยังไงครับเช่นผมโดนเจ้านายด่าแต่เช้าเลยแล้วพอตอนเที่ยงครับผมต้องออกไปทำงานตลอดผมต้องออกไปทำงานทั้งวันผมลืมไปเลยครับว่าตอนเช้าโดนด่าอะไรมา หากแต่ว่าในจิตใจของเราครับมันไม่ได้ลืมมันเป็นแค่การเก็บงำไว้ข้างใต้พรมครับ
ไม่ได้บอกว่าเสียใจหรอกกับการที่หัวหน้าด่า
ถูกต้อง
ก็เก็บเอาไว้ในใจคิดว่าเราหายแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาหัวหน้าด่าเราเรื่องเดิมอีกเราก็ยังเก็บไว้ในใจอีกจนมันถึง
เก็บไว้ครับ อาจจะลืมตอนเที่ยงอาจจะลืมฮะตอนเย็นก็ปกติ
ตอนเย็น ก็ทำตัวปกติแล้วก็เจอใหม่บางคนก็จะเลือกที่จะเก็บกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้สึกตัวว่าด่าแล้วรู้สึกไม่ดีไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงนั้นเก็บไปเรื่อยๆปัญหาตรงนี้ผมจะเคยเห็นครับอย่างเช่นลูกค้าด่าประจำเก็บกดประจำไม่ได้แก้ปัญหาไปเก็บกดไปเรื่อยๆพอเจอลูกค้าคนที่10ระเบิดมาเป็นยังไงครับคุณกิต
ใช่ครับ อ่า ครับ โอ้โหเละนะครับก็ถามว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะระเบิดไหมผมมองว่ามันไม่ควรจะระเบิดกับใครทั้งสิ้นฮะหากคุณรู้วิธีการเคลียร์ตัวเองในแต่ละวันสมมติว่าเย็นมาคุณลองระลึกดูซิว่าเอ้ยเย็นนี้คุณ เจออะไรที่มันชวนให้คุณเก็บกดมาบ้าง
อืม
คุณก็เคลียร์ตัวเองทำความเข้าใจกับไออาการที่มันเก็บกด
อืม
ในตอนที่เรายังไม่ลืมมันนะครับแล้วเคลียร์มันให้เรียบร้อยเก็บกดก็จะโดนเคลียร์ไปรายวันไม่มีการเก็บกดสะสมครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้หัวหน้างานนะครับจะช่วยดูแลพนักงานได้ยังไงบ้างคุณกิต
อืม ครับ
ว่าเขาดูเก็บกดไหมปกติแล้วเป็นยังไงบ้างพนักงานคนที่เก็บพฤติกรรมหลักๆที่เราอาจจะมองเห็นได้
วิธีการสังเกตนะครับถ้า
อืม
เอาจากเคสที่ผมเคยเจอเลยนะครับคือเขาจะลืมไปเลยครับว่าเคยเจออะไร
อืม อืม
การเก็บกดอย่างที่ผมบอกมันเหมือนกับการที่เขาซุกไว้ใต้พรมแล้วเขาลืมไปเลยอย่างเช่นว่าเพิ่งด่าไปเมื่อ5นาทีที่แล้วทำไมตอนนี้มาหัวเราะกับเราแล้วเป็นหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้าแล้วจะให้เขาดาวทั้งวันเลยเหรองานก็ต้องทำไม่ใช่เหรอ
อืม พูดง่ายๆคือลักษณะคือบางทีก็เกิดอาจจะเกิดอาการเก็บกดถูกไหมครับ
บางทีเขาอาจจะจำนะ
อืม
แต่เขาแค่
ไม่แสดงออกมาอืม
ไม่แสดงออกมาแล้วเก็บมันไว้ใต้พรมครับรอวันระเบิดครับ
อืม เพราะฉะนั้นหัวหน้างานก็ต้องดูว่าถ้าเขายังทำผิดซ้ำๆเดิมๆอยู่เนี่ยอาจจะต้องมีการมาพูดคุยกันว่าเปิดใจไม่ได้เป็นคนแค่
เปิดใจเปิดใจ
feedback อย่างเดียวเพราะบางทีเขาอาจจะเลือกที่จะเก็บไว้โดยที่เขาไม่ได้ feedback มาว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเก็บกดทำให้เกิดปัญหาแล้วก็กว่าเราจะมารู้อีกทีนึงก็อาจจะเกิดปัญหาการ
การระเบิด
ระเบิดทะเลาะกับหัวหน้างานไปมีปัญหากับลูกค้าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวหน้างานจะต้องดูให้ดีนะครับว่าการสื่อสารของตัวเองเนี่ยเป็นการสื่อสารทางเดียวไหมแล้วก็พนักงานได้มีโอกาสโต้ตอบหรือเปล่าอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่คนมักจะใช้กันเพราะว่าเนื่องจากว่าด้วยหัวหน้างานการทำงานหรือลูกน้องเองหรือว่าตัวพนักงานกับหัวหน้าที่ทำแล้วพนักงานตัวหัวหน้าเองก็อาจจะกลัว
อืม อืม อืมอืม
เช่นกลัวลูกน้องไม่รักก็เลยไม่พูดกับพฤติกรรมเดิมๆของลูกน้องจนสุดท้ายระเบิดก็อาจจะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันได้
อืมถูกต้อง
นะฮะข้อที่2นะฮะที่คุณกิตคิดว่ามันเป็นยอดฮิตอีกข้อหนึ่งคืออะไรครับ
ครับผม โอ้โหนั่นคือการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองครับ
หาเหตุผลช่วยตัวเองเช่นวันนี้ทำไมคุณกิตมาสายครับ
อืม อ๋อพอดีผมยางแตกครับ
อีกวันหนึ่งคุณกิตมาสายแล้วทำไมนี่คุณกิตมาสายครับ
ปวดท้องปวดท้อง
ปวดท้องนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการที่หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองแบบไหนครับคุณกิต
จริงๆแล้วอะครับการให้เหตุผลเข้าข้างตัวเองเนี่ยเราแบ่งออกเป็น2แบบนะครับถ้าเป็นอย่างที่คุณบิ๊กบอกนะครับว่าทำไมถึงมาสาย
ฝนตกแดดออก
ฝนตก
ยางแตก
รถติดยางแตกนะครับแต่อย่างน้อยผมก็มา นะครับ จะบอกว่าอันนี้คือการให้เหตุผลแบบองุ่นเปรี้ยวครับ
อืม
คือใช้คำว่าหาเหตุผลปลอบใจตัวเองแหละว่า คือมันเจอบางอย่างที่เราไม่อยากได้นะ
อืม
หรือว่าเราทำผิดไปนะครับ เราจะทำให้ใจเราชื้นด้วยว่าอย่างน้อยผมก็มานะ
อืม
วันนี้ผมไม่ได้ขาดงานนะโอ้โหรู้ไหมว่าผม
บางคนขาดงานนะ
บางคนแค่ปวดท้องนิดหน่อยก็ขาดงานแล้วนะกับเหตุผลอีกแบบครับ คือเหตุผลแบบมะนาวหวานเนี่ยอย่างเช่นนะครับนาย A เนี่ยกระทำผิดครับแล้วโดนหักเงิน
อืม
นาย A เลยให้เหตุผลว่าเฮ้ยอย่างน้อย เย็นนี้ผมก็เลิกงานเร็ว
เพราะว่าโดนหักเงินไปแล้วผมเลิกงานเร็วแน่นอน
ผมเลิกงานเร็วแน่นอน
แต่อย่างไรก็ดีมันก็เป็นการอ้างเหตุผลอย่างอื่นนะครับแล้วก็มันเหมือนเป็นการปลอบใจตัวเองในเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นองุ่นเปรี้ยวหรือมะนาวหวานข้ออ้างเหล่านี้ไม่ได้ถูกแก้ไขให้ถูกต้องผมคิดว่ามันจะต้องมีข้อที่น่ากลัวที่สุดที่คุณกิตเอาไว้เป็นอันดับสุดท้ายแน่นอน
ถูกต้องครับ การใช้ความก้าวร้าวโดยอ้อม
อืม
ผมมองว่าวิธีนี้นะครับการใช้ความก้าวร้าวโดยอ้อมเนี่ยคือถ้าก้าวร้าวโดยตรงคือทำไหมไม่ทำพี่เฮ้ยเองไปตรงนั้นหน่อยไม่ทำพี่นี่คือก้าวร้าวโดยตรงครับแต่ก้าวร้าวโดยอ้อมคือทำไหมได้พี่ทำแต่ไปทำอย่างหลวมๆไปทำแบบขอไปทีไปทำแบบ
อืม ทำ ทำให้เกิดปัญหามากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
บอกว่าจะทำแหละ
<laughs> ใช่
จะทำแล้วครับหัวหน้าแต่ทำไปทำมา
มีปัญหา
ทำให้เกิดปัญหามากกว่าเดิม
ใช่ครับ
เกิดปัญหากับพนักงานเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานคนอื่นเกิดปัญหากับหัวหน้างานอันนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่เรียกง่ายๆคืออาจจะเป็นเรื่องเงียบแล้วก็ก่อวอร์ดให้เกิดปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นก่อปัญหาพวกนี้จะมีหลายอย่างอีกข้อนึงครับคุณกิตนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยผมว่าอันนี้การกล่าวโทษผู้อื่น
เรื่องเงียบคำนี้เลย ใช่ครับ โอ้โหอันนี้ผมบอกเลยเป็นสิ่งที่ใช้คำว่ามันดูร้ายแรงนะครับแต่ก็มีคนทำนะฮะ
อืม
ซึ่งการโทษผู้อื่นเนี่ย หลายคนนะครับบอกว่าอ้าวก็เขาผิดจริงอ่ะ สุดท้ายแล้วครับถ้าเรามองเหตุผลกันดีๆนะครับการกล่าวโทษผู้อื่นเป็นแค่การทำให้ใจคุณชื้นขึ้นแต่สิ่งที่ดีที่สุดครับไม่ใช่การโทษผู้อื่นครับแต่เป็นการพูดคุยเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องครับ
อืม อืมส่วนใหญ่คนที่จะเลือกกล่าวโทษผู้อื่นมักจะไม่ยอมรับในความผิดของตัวเอง
ถูกต้องครับ
นะครับทำงานไม่ได้โทษเพื่อนบ้าง ว่าเพื่อนไม่แบ่งงานให้ผมเลยทำงานไม่ได้
รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองครับผม
หัวหน้างานบ้างนะครับเนาะอันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดปัญหาแก้ปัญหาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนเนี่ยกล่าวโดยสรุปแล้วครับคุณกิตจริงๆแล้วเรื่อง defense mechanism เนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนเนาะ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะสรุปในวันนี้นะครับก็คือว่าถ้าเรารู้จิตแล้วเนี่ยจิตเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูแลตัวเองที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วมันเกิดจากการไม่รู้ตัว
อืม
บางทีเราไม่รู้ตัวสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ตัวครับที่เรามาพูดให้ทุกคนฟังว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าในข้อที่เราพูดมาก็คือสติครับคุณกิต
คำนี้สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่า
อืม
id ego super ego ใช่ไหมครับ สิ่งที่จะคอยระงับยับยั้งอิดได้เสมอตลอดเวลา หรือสิ่งที่จะทำให้อีโก้เรากลายเป็นคนที่สมบูรณ์เป็นมนุษย์ที่ดีนะครับ นั่นคือสติ
เพราะฉะนั้นสติตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงสติในการที่จะต้องนั่งจ้องตากันตลอดเวลาหรือ
<laughs> ไม่ใช่นั่งสมาธิ <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
ทบทวน ไม่ได้นั่งสมาธินะครับเป็นสติที่เราต้องมาย้ำคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพฤติกรรมที่เราทำไปเนี่ยได้ถูกแก้ปัญหาจากการใช้กลวิธานทางจิตที่จะเข้าข้างตัวเองหลอกตัวเอง
ครับ ใช้เครื่องมือ defense mechanism หรือเปล่า
หรือเปล่าหรือคุณได้เข้าไปแก้ปัญหานั้นจริงๆแล้วกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองยกตัวอย่างง่ายอย่างเช่นการมาทำงานสายคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณใช้ข้ออ้างในการที่บอกว่าฝนตกครับรถติดครับหัวหน้าวันนี้มีประชุมมีนู่นมีนี่ล้อยางพังแต่คุณดันลืมคิดไปว่าทำไมล่ะคุณถึงไม่ตื่นให้เช้าขึ้นเพื่อลดปัญหาเหล่านี้เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณมีสติมากพอนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้โดยไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยใช้การป้องกันตัวทางจิตเนี่ยมากเกินไปเนื่องจากถ้าทุกคนใช้มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยหนึ่งก็คือว่าไม่ประสบความสุขในการทำงานนะครับรวมถึงการใช้ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ทุกท่านเนี่ยเกิดนะฮะภาวะทางจิตบางอย่างเช่นภาวะซึมเศร้าตึงเครียดนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง
อ่า อืม อืม อืม
ภาวะอยากฆ่าตัวตายนะฮะหรือร้ายแรงที่สุดเลยก็อาจจะเป็นสติไม่ดีไปเลยนะฮะสำหรับคนที่เข้าข้างตัวเองมากๆหรือว่าโทษคนอื่นมากๆตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
สำหรับ Flash Podcast EP นี้เนี่ยก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ตระหนักระลึกถึงการทำงานว่าอยากให้เน้นไปที่การแก้ปัญหาจริงๆของมันนะครับไม่ใช่การที่เราใช้เหตุผลต่างๆในการแก้ปัญหานะครับสำหรับ
ครับผม
EP หน้านั้นจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวลองติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องกฤษมากๆนะครับที่มาพูดคุยกับเราให้เรารับทราบถึงความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาง่ายๆนะครับให้ทุกคนรับทราบกันสำหรับวันนี้
ครับ ครับผม
Flash Podcast ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ